เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่มาดูตอนนี้นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเป็นวันที่ 27 แล้วนั่นเอง ซึ่งนะครับผมวันที่ 27 นะครับผมเราก็จะมี รันที่ <laughs> มีการล็อกอินนะครับผมรับตัวละครฟรีนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะผมยันนี้ก็ยังไม่รู้ว่ารับยังไงนะ ก็อย่าลืมมารับกันนะครับผมที่ 17 วันเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีชุดระดับตำนานนะผมที่ผมอยากได้มากเลยนะอ้าว <laughs> ทำไมได้มาชุดนี้ <laughs> เฮ้ยทำไมเป็นชุดแบบนี้ตัวผู้หญิงอ่ะ เอ ไม่สวยเลยอะดูดิ โอ้หน้ากากอะไรวะเนี่ย กางเกงสวยอยู่นะนี่นะครับผมให้เรามาที่ตรงนี้นะครับผม รีเจนนะครับผมรีเจียน รอยัลนะครับผมชุดในตำนานประมาณนั้นนะฮะ นี่ดูรายละเอียดดูรางวัลก่อนแป๊บนึงรางวัลก็มีท่าบูย่านะครับผมมี ไข่นะครับผมที่เอามาแลกตรงนี้นั่นเองนะครับผมนี่เลยมี5อันนะครับผมมาดูกันว่า500ไป500เพชร 5,000 เพชรนะครับผมเราจะได้อะไรบ้างนะครับมาเริ่มกันเลยนะผมอันนี้อะไร99อ๋อสุ่มพิเศษ1ครั้งมาเลย ว่าไงอุ้ยอุ้ยโคตรสวยเลยอะ โอ้โหไม่ได้ท่าบูย่าโอ้ยนึกว่าจะได้ท่าบูย่า อะไรเนี่ย มันแปลแบบนี้ดูดิโอ้โห ล้วนๆไปเพชรที่300ครับ จัดไป โอ้โหไม่ได้อะไรเลย กด1 1แล้วก็5ปั๊บ มาดูกันเฮ้ยได้แล้วท่าบูย่าด้วยอ้าวไม่ได้ท่าบูย่าเหรอ ได้1แล้วนะครับ ไปกี่เพชรแล้วเนี่ย ท่าบูย่า โอ้ ไม่ได้ท่าบูย่าเหรอ <laughs> ตอนนี้หมดไป600เพชรแล้วนะครับผมไป700นะครับ700เพชรได้แล้ว ยูฮู700ต่อไป800 800แล้วว่าไง800 900 900เพชรแล้วครับทุกคน 1,000 ไม่ได้เลย 1,100 ว่าไงไม่ได้ 1,200 ว่าไงว่าไง อ้าว ไม่ได้เลย 1,300 Yes อีกแค่2อันทุกคน 1,200 แล้วใช่ไหมใช่ไหม 1,300 ดิเออ ต่อไป 1,400 ต่อไป 1,500 1,500 นะครับผมไม่ได้อะไรเลย 1,600 ว่าไงไม่ได้อะไรเลย 1,700 ว่าไงไม่ได้อะไรเลย 1,800 หรือ 1,000 ใช่ 1,800 ไม่ได้เลย รับก่อนแล้วกัน นี่ เดี๋ยวเป็นคอบร้าอย่างนี้ขึ้นมาเลยโอ้โห โคตรสวยอะ 1,800 แล้วใช่ไหม 1,900 ว่าไงไม่ได้แล้ว 1,000 2,000 เพชรแล้ว 2,000 2,300 เอ้ย 2,001 มา 2,200 อีกนิดเดียว 2,200 อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอ้าวเต็มแล้ว สุ่มพิเศษ ไป ไม่ได้อะไรอยู่แล้วแหละ ไม่ได้อะไรอยู่แล้วแหละ อันนี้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 ส่งไปห้องแต่งตัวยืนยัน โอเค อันนี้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  อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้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 คืออะไร ขอดูก่อน เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนว่าอุ๊ย สวยเลย ที่สุ่มกล่อง เปิดเลยอ้าวไม่ใช่เหรอ อ้าว เปิดอีกโอ้ย อันนี้คืออะไร อุ้ยอยากได้พอดีเลยชุดนี้สวยสวยมาก อยากได้ชุดพอดีเมื่อกี้พอดีเลยทุกคนหมุนไป โอเคไม่ได้อะไรอยู่แล้ว อันนี้เก็บไว้แล้วกัน มาดูกันว่าได้อะไร โอ้นึกว่าจะได้บุย่า อันนี้ห้องแต่งตัว อันนี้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  นี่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 คลิปอาจจะนานไปหน่อยนะครับผมทุกคนต้องขออภัยด้วย 2,000 กว่าแล้วนะ โอ้ได้ใหม่แล้ว ได้มาเยอะจ้า มาเข้าแต่งตัว นี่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  โอ้ยว้าวได้กระทะ โอเคดีมากได้กระทะเอา นี่นี่ โอเค ลงไปที่ห้องแต่งตัว โอเค ต่อไปเราได้ไป 2,100 เพชรแล้วครับผมต่อไป 2,200 นะฮะ 2,200 ขอจบแค่ 2,200 จบแค่ 2,200 นะครับผมขอจบแค่ 2,300 2,300 ขอจบแค่นี้เรียบร้อยครับ 2,300 เพชรนะฮะ ไม่ได้ท่าบูย่าไม่เป็นไรเราได้แล้ว กดก่อน 2,300 เพชรนะฮะนี่นะครับผมก็ได้มาแล้วนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะครับผม ถ้าผมไม่ได้กดอัดคลิปนี้จบเลยนะ นี่นะครับผม ได้มาแล้ว 2,300 เพชรนะครับ มาดูกันเลยนะครับผมว่าชุดมันจะสวยขนาดไหนนะฮะโป้งนี่นะครับผมใช้ทันที นี่นะครับผมได้ท่าทางมาด้วย ดูรายละเอียดก่อนนะนี่คือสีนะครับผมสามารถเปลี่ยนสีได้2สีได้4สี โอเค กดออกมานี่นะครับผมแต่เรามาดูตรงนี้นะกดมาปุ๊บ เอ๊ะเป็นไงเป็นไง จ้าบปะย่อ
เข้าร่วมสมรภูมิ
เดี๋ยวขอเปลี่ยนคอลเลกชันก่อนนะฮะ นี่เป็นท่าทางนะครับผมท่าทางระดับตำนานเลยนะบอกไว้เลยถ้าใครพลาดนี่ก็คือแบบของแรนะครับผมอาจ RUK อะไรแบบนี้ก็น่าจะเอาไปใช้นะครับผมนี่นะผมสำหรับท่านี้นะ นี่
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ย่อ ฟิว come on come on ย่อ นี่นะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้แต่ผมตอนนี้ผมอยากได้ท่าบูย่ามากเลยนะ ขอกดอีก100ได้ไหมท่าบูย่าเอาท่าบูย่าเฉยๆเนี่ย <laughs> กดเอาท่าบูย่าเฉยๆได้ไหมทุกคนขอกดเอาท่าบูย่าได้ไหม กดทั้งหมดเลย อยากได้ท่าบูย่า อยากได้ท่าบูย่าอย่างเลย ไม่ได้แล้วอะ ได้กางเกง อยากได้ท่าบูย่าทุกคนทำยังไงดีอะ บูย่าก็อยากได้ขอ100เพชรแล้วกัน โอเครถทรงว่าจะไม่ได้แล้วนะ บูย่าบูย่า โอเคอันนี้ก็เอามา ปั๊บปั๊บ ส่งไปที่ห้องแต่งตัวโอเค แล้วเราไปสุ่มตู้อีโวกันดีกว่านะผมตู้อีโวใหม่มาแล้วเนี่ยนี่ไม่ใช่ดิ เอ้า หายไปซะแล้วกล้ามทอง ก็ว่าสุ่มกล้ามทองซะหน่อยสุ่มไม่ได้ซะงั้นทุกคนแล้วก็ครอปรานะผมอีก1เดือนแล้วกันผมค่อยสุ่มทีหลังแล้วกันนะครับ สำหรับอันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมไหนต่อขอดูกิจกรรมอื่นๆก่อน รับตรงไหนวะ รับตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้ปะตรงนี้ปะตรงนี้ปะตรงนี้ ตรงนี้ปะตรงนี้ปะ อันนี้ AK สำหรับ กดตรงไหนวะ ไหนล่ะรับของตรงไหนล่ะ อ้าวรับไม่เป็น อ๋อ ตี 4นู่นทุกคน เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ stream หน้าละกัน
เข้าร่วมสมร
ไลฟ์หน้าดิไม่ใช่คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวขออีกตัวอีกอันหนึงก่อน ขอดูอีกอันนึง หมดไปประมาณ 2,300 เพชรนะฮะ นี่
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
โยเยกเอ้ย แกมาเตอร์เชิญมาว่าวันวันวัน
ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว
วัน <laughs>
ไอ้ล็อก
โยโยอาโจอาโจ
แอบว่าแล้ว
อาโจอาโจอาโจ
ไม่ต้องคิด เท่าไหร่หมดเท่าไหร่หมดเท่าไหร่
อาโจ2,300
อันนี้ กดไป1,600เพชร เฮ้ยหมดหมด